อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆชาว CT Music Shop นะครับ วันนี้ผมอ่าก็มาสาธิตวิธีการ ปรับ LINE หก POD HD ห้าร้อย X นะครับ ในซาวที่แบบว่า ร็อกแน่นๆหน่อยนะครับ ว่าเราใช้วิธีการปรับซาวยังไง แล้วก็ใช้ plug-in amp ตัวไหน ไมค์ตัวไหน หรือการต่อเอาออกแบบไหน แล้วก็ได้ซาวที่ ค่อนข้างมีมิตินะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรับกันเลยครับ อ่าคราวนี้เราก็มาสาธิตวิธีการปรับนะครับ อ่าว่าเราใช้อะไรบ้าง อันนี้ก็เป็น preset อ่านี้เป็นชื่อผมนะครับ ตั้งชื่อไว้ ในนี้นะครับผม หลักๆเลยเนี่ย ผมใช้การต่อออกไปสเตอริโอนะครับ ผมก็เลยอ่าใช้แอมสองตู้นะครับ ตู้หนึ่งเป็นเนี่ย Angle Fireball นะครับ ก็เป็น cab ของเขาเอง แล้วก็มีอ่าไมค์สี่สองหนึ่งนะครับ อี คิว ก็ อ่า gain ประมาณบ่ายโมงนะครับ เบสเก้าโมงเนี่ยกลางบ่ายๆนะครับ แหลมก็เที่ยงนิดๆ แล้วก็ presence เที่ยงนะครับ volume ก็ประมาณ บ่ายสามนะครับ ส่วนตัวล่างเนี่ย ผมใช้เป็นอ่า test plate นะครับ แล้วก็ cabinet ของ สี่หนึ่งสอง test plate Vintage สามสิบ นะครับ ไมค์สี่สองหนึ่ง ตัวเดียวกัน คือ test plate เนี่ย ตัวนี้ เป็นการจำลองของแอมอ่า Mesa Boogie Duo Rectify นะครับผม วิธีการปรับก็คล้ายๆกัน gain ก็เปิดไว้เท่ากัน แต่ว่ามีเบสที่อ่าขึ้นมาหน่อยเกือบเที่ยงนะครับ กลางก็บ่ายโมงนะครับ แหลมก็เที่ยง presence ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วก็ volume เท่ากันนะครับ เพื่อให้ได้ gain sound แบบอ่าสองตัวในใกล้เคียงกัน แต่ว่ามิติของซาวก็จะต่างกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแอมอีกตัว อีกฝั่งหนึ่งเป็นแอมอีกตัวนะครับ เลยทำให้เวลาอ่า dub กันเนี่ยค่อนข้างที่มีมิตินะครับ แล้วผมก็ต่อ ต่อเป็นสเตอริโออยู่แล้วด้วยใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ยิงตรงไปที่ sound card นะครับ แล้วก็ใช้มอนิเตอร์ line out ออกมานะครับ ให้เราฟังแล้วก็เอากีตาร์ ต่อนะครับ เหมือนกับว่าเราเล่น เอ่อเราเล่นไปตัวเดียวเนี่ย แต่ว่าเสียงออกมาเป็นสเตอริโอเหมือนเราเล่น dub สองตัวเล่นพร้อมกันเลย แล้วก็เราใช้แอมคนละตัวอีก มันเลยทำให้ได้คุณภาพ sound ที่ค่อนข้างแบบมีมิติมากนะครับ โดยการใช้เจ้านี่นะครับ POD HD ห้าร้อย X นะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังซาวกันเลยครับผม
นิดเดียวเป็นต้องโกรธยกโทษให้ใครไม่เคยแค้นกันจนเกินเลยเรื่องไม่เป็นเรื่องดันจะได้ ย้อนเอาคืนให้ก็เจ็บให้แรงกว่าคราวที่โดน ไม่มีใครยอมใครเลยสักคน เอากันเข้าไป เอากันเข้าไป น่ากลัวจริงๆ ยิ่งดูยิ่งหวั่น ช่วยใจเย็นๆสักวันได้ไหม ได้ไหมพี่ มันยากอะไร อย่าโกรธอย่าเคืองให้เหนื่อยหัวใจ รักกันไว้เธอ ไม่นานก็ตาย อะไรกันนักกันหนา ขี่ดาวไฟไปเพราะไฟ ต่างคนต่างคงวอดวายเอากำลังพุ่งชนคอยห้ามหัน ไม่มีใครได้ ไม่มีใครได้ น่ากลัวจริงๆ ยิ่งดูยิ่งหวั่น ช่วยใจเย็นๆสักวันได้ไหม ได้ไหมพี่ มันยากอะไร อย่าโกรธอย่าเคืองให้เหนื่อยหัวใจ รักกันไว้เธอ ไม่นานก็ตาย อะไรกันนักกันหนา ได้ไหมพี่ มันยากอะไร อย่าโกรธอย่าเคืองให้เหนื่อยหัวใจ รักกันไว้เธอ ไม่นานก็ตาย อะไรกันนักกันหนา ได้ไหมพี่ เพิ่งพากันไป อย่าโกรธอย่าเคืองให้เหนื่อยหัวใจ รักกันไว้เธอ โชคดีจะตาย อะไรกันนักกันหนา